สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้เนี่ยนะคะนุ่นยังอยู่ที่สถาบัน Kid Able ค่ะ สถาบันสองภาษามีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ ซึ่งการเรียนการสอนของที่นี่จะแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ เป็นการเรียนผ่านกิจกรรมนั่นเองนะคะ โดยครั้งที่ผ่านมาค่ะนุ่นพาคุณผู้ชมไปดูคอร์สสำหรับเด็กเล็กไปแล้ว ครั้งนี้ค่ะนุ่นจะพาคุณผู้ชมไปดูคอร์สสำหรับเด็กโตกันบ้าง ว่าจะมีอะไรบ้างตามมาดูเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้เนี่ยนะคะนุ่นก็ยังอยู่กับครูจี้ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของสถาบัน Kid Able แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยครูจี้แนะนำคอร์สเกี่ยวกับเด็กเล็กไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็มีคอร์สสำหรับเด็กโตด้วย ก็คืออายุประมาณสัก สิบสอง ปีด้วยกันเป็นคอร์สอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีคอร์สร้องเต้นนะคะ แล้วก็จะมีคอร์สทำอาหารนะคะ แล้วก็จะมีคอร์สทำประดิษฐ์ ซึ่งเด็กโตเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยได้ทำกิจกรรมหลากหลาย ไม่อยากให้เคร่งเครียดกับตำราเรียน หรือว่าวิชาอื่นที่น้องเรียนปกติที่โรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยก็เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการเรียนแบบให้เขาได้ปลดปล่อยนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการช่วยทักษะในเรื่องของการเรียนภาษาไปด้วย ร้องเพลงภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาได้เรียนไปแล้วเขามีพัฒนาการยังไงบ้างอะคะ
น้องเนี่ยจะได้ทักษะในเรื่องของการมีสมาธิหรือว่าทักษะในเรื่องของการพูดได้อย่างคล่องแคล่วอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนภาษาที่ถูกต้องค่ะ
ใช้เวลาในการเรียนรู้นานไหมคะ
อยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าทางบ้านเองก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะต้องทำให้น้องเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ห้อมล้อมไปด้วยภาษาด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าผู้ปกครองอาจจะพูดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้สื่อเป็นการกระตุ้นให้น้องไปอีกทางหนึ่งค่ะ
ทีนี้นุ่นถามแทนผู้ปกครองนิดนึงค่ะ การที่เด็กเราเนี่ยนะคะจะต้องเรียนหลายๆภาษาในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเกิดความสับสนไหมคะ
ค่ะ มีผลการวิจัยนะคะออกมาบ่งชี้ว่าการเรียนภาษาเนี่ยจะช่วยพัฒนาทางเรื่องของสมองให้กับเด็กนะคะ แล้วก็เด็กที่ได้เรียนหลายภาษาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุระหว่างประมาณถึงเจ็ดปีเนี่ยน้องจะไม่เกิดความสับสน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผู้ปกครองเนี่ยมีการใส่ใจ มีการใช้สื่อนะคะ ช่วยกระตุ้นน้อง แล้วก็ให้น้องได้พบปะกับสังคม หรือว่ามาเข้าร่วมเป็นกิจกรรมที่ใช้ภาษาด้วย ซึ่งจะเป็น ช่องทางหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถได้เรียนรู้นะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ
ปัจจุบันสถาบัน Kid Able ของเราเนี่ยนะคะมีกี่สาขาด้วยกันคะ
ปัจจุบันนะคะสถาบันของเรามีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันนะคะ จะอยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะ สถาบันที่ สอง จะอยู่ที่สุพรีมคอมเพล็กซ์แถวสามเสนค่ะ แล้วก็สำนักงานใหญ่นะคะ
ค่ะ
จะอยู่ที่สาขาฟอร์จูนรัชดาค่ะ
อืมและนอกจากนี้เรายังมีการขยายในเรื่องของ Franchise ด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือทางสถาบันเราเนี่ยมีนโยบายที่จะให้มี Kid Able ทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสิทธิ์นะคะ จากผู้ที่สนใจในการทำธุรกิจทางด้านภาษาสำหรับเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครองท่านไหนเขาอยากจะพาลูกหลานมาเรียนที่สถาบัน Kid Able แห่งนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่สถาบัน Kid Able ทั้ง สาม สาขาได้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะติดต่อโดยผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ด้วยเช่นกันค่ะ
อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าผู้ปกครองท่านใดอยากจะพาบุตรหลานมาสมัครเรียนที่สถาบัน Kid Able แห่งนี้ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างที่ขึ้นไว้นี้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูจี้มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราทำให้รู้เลยค่ะว่าในยุคที่ไร้พรมแดนแบบนี้เรื่องของภาษายิ่งรู้มากยิ่งได้เปรียบนั่นเองนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ